สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายสุขุทุกคนครับวันนี้พบพ้อกับ บ่หาบ่ได้กิน Channal บ่หาบ่ได้กิน แฟนเพจแต่กับ Facebook ถนอมพัฒน์พินิจครับวันนี้พาพี่น้องมายามตุ่มครับ ใส่ไว้ในห้วยปากห้วยบางโกย คือเก่าครับ ของเก่า บรรยากาศก็บรรยากาศเพิ่งบรรยากาศครึ้มฝนที่ตกพี่น้อง มื้อนี้มันเอาแห้ง ยังเว้นเอาครับยังมาแรงมากนี่ฝนที่ตกอะมาเบิ่งหลังแรกครับ ที่เป็นที่ตอดมืออยู่ ปับปับปับ พี่น้องเอ้ย ว้าบุ้ยพี่น้อง คุณน่ะ โอ้โห ปลากับตัวตึงเนี่ยอยู่ครับคุณน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โห ในการ อันนี้เกือบโล เทให้ดูได้ แนวใส่มาใหญ่กว่าเก่า ดู หนึ่ง พี่ น้องเอ้ย หลังละซ้ำนี่ก็โอเคแล้ว โอ้ยฟ้าก็ฮ้อง หามึงพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ คุณน่ะพี่น้องเอ้ย เอ้ย แตกสดๆที่เก่าพี่น้องอุ้ยแต่น้องเดียวเดียวมึงปลาขาว ปลาปลาไก่ด้วยนี่คุณน่ะ นี่ปลาปลาไก่ อู้ปลาปลาไก่พอดีใส่เบ็ดเลยป่ะ ต้องไปเนี่ยไว้แล้วใส่เบ็ดเต็ม พี่น้องเอ้ย มวนแล้วคันแนวนี้ แล้วมีหิ้งเด็ด พี่น้องเอ้ย แล้วมีหิ้งเด็ดที่กัน คุณน่ะ โอ้ย พี่น้องอู้ ปากกาใหญ่ก็มี คุณน่ะ โอ้ยคุณน่ะพี่น้องเอ้ยแตกสดๆ คุณน่ะ ขาวจากผัก อ่ะ นั่นนี่จะหิ้งเด็ด อุ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งคุณน่ะ โอ้ย ปากกาใหญ่ ลงไป นะ พี่น้องเอ้ย หลังหน่อยก็ได้การอยู่ เดี๋ยวนี้ นะ หลังหน่อยๆ แตกสดๆ แตกสดๆที่เก่าโอ้ยเขาบอกปิดดีๆเลยมั้ง เดี๋ยว มันใหญ่มันปากเอ็นปาก ตัวใหญ่เลยนี่ ขึ้นคือรักรักขึ้น เฮ้ย พี่น้อง โอ้ปลาเอิญปลาเอิญ ตัวนี้ปลาใหญ่ดีปลาเอิญเว้ย เอิญใหญ่โอ้ยงามงาม เอ้ยในการพี่น้องเว้ย อันแนวนี้ ในการ โอ้ย กะนี่แง่ก็ได้ หินบนนี้นะ เบิ่งผลงาน เบิ่งผลงาน แต่กลางนี่ พี่น้อง อันนี้ก็ได้การพี่น้อง อันนี้ก็ได้การคือกัน เอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งนี่ พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ขาวจากผาก ขาวจากผากคือเก่าพี่น้อง โอ้ย แต่ปลาตัวงามมานี่ โอ้ ตกดอกทำไง เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวนะ แต่เราคนมักก้อยนี่พอดีเลย ก้อยปลานี่ เออ นี่ก็ซูมมืออยู่ ซูมมืออยู่ เห็นยังเป็นไง โอ้ย โอ้ ฝนก็ตกลิ้น โอ้ อัน ขามันอันนี้แหละ อ่ะ สวดอยู่ โอ้ ปลาปากไก่ โอ้ ปลาปากไก่ใหญ่แม่หนึ่งเว้ย โอ้ ปลาสูด โอ้ ปลาสูด อ้าว ปลาสูดเขามากินปลาน้อยบ่ ปลาสูดเขามากินปลาน้อยบ่ ฝนก็กำลังลงเม็ดพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ครึ้มๆ เบิ่ง ฟ้าฝน ทำเวลาแข่งกับฝน อ่ะ เบ็ดก็สิบ่ได้ไปยามแล้วคันแนวนี้ ใส่เบ็ดไว้อยู่ในโขงครับพี่น้อง สิเอาปลาน้อยไปเสียบ บ่ได้ คือสิบ่ได้เสียบดอกมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย สวดๆ คือเก่าหลังนี่ เฮ้ย การดินแก่นๆ หลังนี่บ่มี เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเอ้ย เบิ่งใกล้ พุ่นน่ะ เอ้ย อุ๊ย ปลาไก่ใหญ่ นั่น ปลาไก่แม่ใหญ่หนึ่งนั่น เอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย การเด้อพี่น้องเอ้ย ขาวจากผากคือเก่า
โอ้ย อยากสิเบ็ดได้เด้ ตัวใหญ่ๆ แนวนั้น
ดินแก่น การได้การ
อุ้ย ปลาสูดดอกเว้ย
เอ้ย
ปลาสูดตัวนี้ไม่จุด
ปลาสูด ปลาสูด เดี๋ยวปลาสูดสองแม่เลยเว้ย ปลากระสูบ อู้ พี่น้องพุ่นน่ะ เฮ้ย ลง มันมา
โซ่ดู
เฮ้ย มีปลาคือกันเนาะ เฮ้ย เฮ้ย พี่น้องพุ่นน่ะ สวดๆ ด้วยกัน ไม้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 ตัวนี้ เฮ้ย จะม่วนเด้ ผู้ใดอยากมายามนำมาเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามาเด้อ ใผอยากมายามตุ้มนำ สิพามายามตุ้มกับบรรยากาศฝนตกรินตกริน อุ้ย ฝนตกรินพี่น้อง ฝนตกริน ฝนตกริน อ่ะ มาเบิ่ง เท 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 พี่น้องเบิ่งนี่ ดูนะ นี่พี่น้อง ได้การ ได้การ เนาะ โอ้ คือเก่าพี่น้องเอ้ย อู้ ปลาสูดอีกแล้ว โอ้ ได้ลาบเหนียวปลาสูดได้มื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง อุ้ย นี่แหละครับ 7 โลขึ้น ประมาณ 7-8 โลได้อยู่นะ มื้อนี้ 7-8 โลน่าจะถึง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ ใครสนใจก็คอมเมนต์มานะครับ ใครอยากมายามตุ้มนำนะครับ ฝากติดตามครับ ช่องบ่หาบ่ได้กิน Channal ทางยูทูบนะครับ กับแฟนเพจนะครับ บ่หาบ่ได้กิน กับเฟซบุ๊กถนอม พันธุ์พินิจครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ นะ ฮอดท่าเฮือแล้วครับ เอ้ย หมาน สวดสุด